ทำไมดูซึมๆอะคะ
ไม่เป็นไร แล้วนี่ขนมปังไม่กลับบ้านกับไอ้ป๊อปเหรอ
อ๋อ ปังว่าจะไปยนโบกับออยก่อนนะคะ เอ้ยนี่ออยเพื่อนปังเอง
โยนโบ คิดไงเนี่ย ชอบเหรอ
ชอบนะ แต่ว่าโยนห่วยอะ แต่ว่าท่าสวยนะ เออ นี่ไปด้วยกันปะคะ คลายเครียดดีนะ
เฮ้ย
เก็บค่ะเก็บค่ะ
ฟุกวะเนี่ย รอดูนะรอดูรอดูรอดู
สู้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  โอ๊ย นี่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 
นี่อร่อยขนาดนั้นเลย
อืม
ขอจิ้มไปดิ
อืม อืม ไม่เอาอะ
หืม ธรรมดาเหอะแถวบ้านเราอะมีเด็ดกว่านี้อีก
จริงอ่ะ พรุ่งนี้จะมาให้ปังชิมหน่อยดินะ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 
มันผ่านบ้านเราตอนเช้าอ่ะกูตื่นไม่ทัน
เดี๋ยวปังโทรปลุกโอเคนะ
อยากกินขนาดนั้นเลย
เอ่อ ถึงแล้วค่ะ
นี่คอนโดออยเหรอ
ใช่ค่ะ
อยากครอบครัวเลยปะเนี่ย
อืม ไม่ค่ะ ออยอยู่คนเดียว ออยอ่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดพ่อแม่ส่งเขามาในกรุงเทพคนเดียว
อืม เก่งนะเนี่ย
ถ้าเป็นปังนะอยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวเหงาแย่เลย ไปก่อนนะออย อืม กลับดีๆนะ เจอกันพรุ่งนี้ เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วมันหวาน
เหรอ ไม่
หวานไป
อืม
หน้าพวกนั้นอะ
พี่ป๊อปคอร์นน่ะ
อย่าไปฟังมันมากนะ
ไม่อะ
เดี๋ยวจะเพี้ยนเหมือนมัน
ไม่เพี้ยนหรอกเอ้ยแล้วพี่ตั้งลงสถานีไหนอะคะ
เราไม่ได้ลงอ่ะเรามาส่งปังเฉยๆ
เอ้า แล้วทำไมไม่บอกอะจะได้ไม่ต้องตีบัตรเข้ามา
ไม่เป็นไรก็ แค่เป็นห่วง แล้วนี่ลงไหนอ่ะ
อ๋อพี่ตั้งไม่ต้องไปส่งปังแล้วแม่ปังรอที่สถานีแล้วอะ
แน่นะ
แม่ค่ะ งั้นเอางี้เดี๋ยวปังเจอแม่แล้วปังโทรบอกพี่ต้าดีกว่านะ อืม ขอบคุณค่ะเดี๋ยวปังไปก่อนนะสวัสดีค่ะ